สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ khemi กันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้ khemi ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับความรัก มาฝากสาวๆกันอีกเช่นเคยละค่ะ ค่ะ เหตุผลของการรักใครสักคนนะคะ อาจแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของแต่ละบุคคล ซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตาม การได้รับความรักจากใครสักคนนั้น ก็ถือเป็นเรื่องราวดีๆ ที่ควรเกิดขึ้นให้ได้ในชีวิตอยู่เสมอ แต่รู้หรือไม่ว่าเบื้องหลังของการตกหลุมรักนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร งานนี้นะคะมีผู้เชี่ยวชาญได้สรุปเหตุผลที่ทำให้คนตกหลุมรัก และอาจเป็นตัวสร้างเสน่ห์ให้คุณโดยไม่รู้ตัวมาบอกกันเลยค่ะ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ กับ แปด เหตุผลทางจิตวิทยา เบื้องหลังที่ทำให้ใครสักคนตกหลุมรักคุณ หนึ่ง ผู้คนมีแนวโน้มที่จะตกหลุมรักคนที่มีความคล้ายกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมที่สนใจ ทัศนคติ การวางตัว รวมไปถึงประสบการณ์ต่างๆ ที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต สิ่งเหล่านี้นะคะ อาจเป็นตัวเชื่อมทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดฝ่ายตรงข้ามได้โดยไม่รู้ตัวค่ะ สอง บุคลิกภาพคล้ายกับพ่อแม่ของอีกฝ่าย ถ้าคุณต้องการให้ใครบางคนนะคะ ตกหลุมรักคุณ บางทีมันต้องอาศัยความเหมือนโดยบังเอิญเหมือนกันนะคะ นั่นอาจหมายถึงคุณมีสีผมและสีตาคล้ายกับพ่อแม่ของเขา หรือมีลักษณะคำพูดคำจาที่คล้ายคลึงกับพ่อแม่ของเขา ซึ่งส่งผลทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยล่ะค่ะ สาม กลิ่นมีผลต่อการดึงดูดเพศตรงข้าม มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะคะ กล่าวไว้หลายสำนักชี้ชัดกันว่ากลิ่นมีผลอย่างมากต่อการดึงดูดเพศตรงข้าม เช่น ผู้หญิงมักจะชอบกลิ่นตัวของผู้ชาย เช่นเดียวกับการที่ผู้ชายรู้สึกว่ากลิ่นของผู้หญิงในช่วงที่เป็นประจำเดือน มีเสน่ห์และแรงดึงดูดมากที่สุดค่ะ สี่ ท่าทางการวางตัวของคุณ นักจิตวิทยานะคะ แนะว่าปฏิกิริยาท่าทางการวางตัวของคุณ ระหว่างอยู่ในพื้นที่ทางสังคม ส่งผลต่อการดึงดูดเพศตรงข้ามของคุณ ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แน่นอนว่าคนที่มีปฏิกิริยาทางบุคลิกภาพ หรือท่าทางที่เก็บตัวปิดกั้น ไม่กล้าแสดงออก จะดึงดูดเพศตรงข้ามได้น้อยกว่า กลุ่มคนที่มีบุคลิกภาพแบบเปิดเผยนะคะ ห้า ความสูงมีผลต่อความรัก จากผลการวิจัยการศึกษาเชิงพฤติกรรมของมนุษย์ นักจิตวิทยาชี้ว่าผู้ชายที่มีความสูงมากกว่า จะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามได้มากกว่าค่ะ แต่หนุ่มที่เกิดมาตัวเล็กขาสั้นก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะรักแท้ยังมีอยู่จริงเสมอค่ะ หก แชร์ประสบการณ์น่ากลัว หรือหวาดเสียวบ้างก็ดีนะ อาจจะฟังดูแปลกๆนะคะ แต่เมื่อกลุ่มนักวิจัยได้ทำการสำรวจจากการสนทนาของหนุ่มสาวที่เพิ่งทำความรู้จักกัน พวกเขาค้นพบว่าในกลุ่มคนที่เพิ่งเริ่มต้นการสนทนา ด้วยการแชร์ประสบการณ์ความเสียว หรือโมเมนต์ที่น่ากลัว มีแนวโน้มที่จะสร้างความประทับใจให้อีกฝ่ายได้ดีไม่แพ้กันค่ะ เจ็ด ยังไงความใกล้ชิดก็ดีกว่าเสมอ จากงานวิจัยหลายๆที่ที่ไม่ต้องชี้ชัดเลยนะคะ เราก็พอจะดูออกว่าคนสองคนที่มีความดึงดูดซึ่งกันและกัน อาจอาศัยอยู่ในระยะทางที่อยู่ใกล้กัน ก็มีแนวโน้มที่จะสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวได้ดีกว่า อย่างคำที่ว่ารักแท้แพ้ระยะทางไงคะ แปด รอยยิ้ม หนึ่งในพฤติกรรมที่ดีที่สุดของมนุษย์ ต้องถือได้ว่ายิ้มเป็นพฤติกรรมของมนุษย์นะคะ ที่จะช่วยให้สถานการณ์ต่างๆ เป็นไปได้อย่างผ่อนคลายและเรียบง่ายมากที่สุด และแน่นอนว่าคนที่ดูมีความสุขมากกว่า ย่อมจะดึงดูดเพศตรงข้ามให้มาชอบได้มากกว่าเช่นกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะกับ แปด ข้อมูลที่ khemi นำมาฝาก ข้อมูลนี้นะคะ เป็นเพียงข้อมูลทางจิตวิทยา ซึ่งสาวๆทุกคนสามารถนำไปวิเคราะห์ได้ และทำการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง ให้เข้ากับสถานการณ์ที่ตัวเองกำลังเกิดขึ้นนะคะ สิ่งไหนที่ดีก็นำไปปฏิบัติ สิ่งไหนไม่ดีก็นำมาแก้ไข เพราะนี่คือเหตุผลทางจิตวิทยาเท่านั้นนะคะ จะรักไม่รักจะดีไม่ดี ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเป็นคนพิจารณานะคะ ไตร่ตรองให้ดีคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ แค่นี้สาวๆก็จะมีความสุขได้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ